สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของยุคสมัยในการตลาดและกันนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ผมอ่านมานะครับจากหนังสือ Quantum Marketing นะครับผมก็เป็นหนังสือเล่มใหม่ของอคุณราจาราจามานานะครับผมซึ่งก็เป็น ซี เอ็ม โอ ของ Mastercard นั่นเอง เอาจริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับมีวางจำหน่ายได้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับแล้วก็ พอดีผมเพิ่งได้อ่านนะครับช่วงนั้นก็ติดอ่านหนังสือเล่มอื่นอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีครับแล้วก็ผมเพิ่งเขียนแนะนำไปในใน Facebook Page ของผมนะว่ามันเป็นหนังสือที่อธิบายภาพของการตลาดในอนาคตนะครับชื่อก็บอกแล้วควอนตัมนะฮะมันคือสิ่งที่แบบ ล้ำออกไปนะครับแล้วเราก็จะบอกว่าเราต้องมองเห็นนะครับแน่นอนผู้บริหารการตลาดต้องมองเห็นอนาคตต้องมีวิสัยทัศน์ใช่ไหมฮะเราต้องรู้แหละว่าการตลาดจะเป็นอย่างไรนะครับโครงสร้างการตลาดจะต้องอมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างและมีอะไรบ้างที่ถูกสั่นคลอนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงจะหยิบประเด็นต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้มาเล่าทีละ episode นะครับแต่ episode นี้อยากเล่าเรื่องนี้ก่อนก็คือเรื่องของ ยุคสมัยการตลาดนะครับ คือหลายคนบอกคุณแก่จะเล่าทำไมยุคสมัยการตลาดเนี่ยนะฮะ ผมบอกงี้ก่อนในในมุมมองของผมนะครับซึ่ง คืออาจจะเพราะผมเป็นคนเรียนอักษรศาสตร์มานะครับผมผมจะคิดว่าเมื่อเราจะศึกษาอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่การมองไปอนาคตนะฮะแต่มันคือการมองไปอดีตด้วยนะครับคือการที่เรามองไปอดีตเนี่ยเราจะทำให้เราเข้าใจว่าไอ้ทฤษฎีต่างๆที่เรา สร้างกันมาเนี่ยนะครับหรือองค์ความรู้ที่วันนี้เราต้องสอนกันอยู่หรือต้องเรียนกันอยู่เนี่ยมันมาอย่างไงใช่ไหมฮะไอ้ไอ้ โฟร์ พี มันมาอย่างไงนะครับหรือไอ้พวกแบบเวลาผมเปิดพวกทฤษฎีการคำนวณไอ้สมการหรือไอ้สถิติต่างๆเนี่ยการพล็อตกราฟต่างๆเนี่ยมาอย่างไงมันมาตอนไหน <laughs> อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มัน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 คือเมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะนึกออกได้ว่า ไอ้ที่มาที่ไปเนี่ยนะครับมันเหมาะกับบริบทปัจจุบันหรือเปล่าและเราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนมาได้ยังไงใช่ไหมฮะเพราะว่าบางอย่างเนี่ย เมื่อมันไม่เข้ากับปัจจุบันเราก็ต้องปรับมันไปใช่ไหมครับเหมือนอย่างที่เราเคยบอกว่า โฟร์ พี ไม่พอต้องเปลี่ยนเป็น เจ็ด พี แล้วมาเป็น โฟร์ ซี เป็น โฟร์ อี อะไรก็ว่าไปนะครับคือมันก็แล้วแต่ทฤษฎีนะนะฮะอืม ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของทฤษฎีแนวคิดว่าด้วยยุคสมัยเนี่ยนะครับอ่ะที่ยุคสมัยที่ว่าเนี่ยมันมีกี่แบบบ้างผมบอกก่อนนะครับยุคสมัยของการตลาดเนี่ยนะครับมีหลายทฤษฎีมากนะครับทฤษฎีที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีคือทฤษฎีที่ชื่อว่าอ่า Marketing จุดศูนย์เนี่ยนะฮะของคอตเลอร์นี่แหละนะครับก็คือเขาจะแบ่งเป็นยุคสมัยต่างๆนะครับ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ นะครับ หนังสือปัจจุบัน ห้าจุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็ออกแล้วนะครับก็เป็นที่เป็นที่ฮือฮาของนักการตลาดตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะแล้วก็ช่วงนี้น่าจะมีแปลไทยนะครับน่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับของสำนักพิมพ์เนชั่นนะฮะ ก็ ของ Kotler เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นมี หนึ่งจุดศูนย์ Product Centric สองจุดศูนย์ Customer Centric สามจุดศูนย์ Human Centric สี่จุดศูนย์ Traditional to Digital นะครับ ห้าจุดศูนย์ Technology for Humanity นะครับอยากรู้เพิ่มเติมนะครับผมมีทำสรุปไปแล้วนะครับก็ไปหาดูย้อนหลังได้นะครับผมก็จะมี อธิบายคร่าวๆไว้ว่ามันคืออะไรนะฮะแล้วก็มันมันเป็นยังไงบ้างแต่เราไม่ได้คุยเรื่อง Kotler ใน episode นี้นะครับเราคุยเรื่องของแนวคิดที่อยู่ในหนังสือ Quantum Marketing แล้วก่อนนะครับ คือหนังสือ Quantum Marketing เนี่ยนะครับเขาก็อธิบายอย่างนี้ว่าไอ้ยุคสมัยต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญมากเลยคือ เมื่อเราเป็นนักการตลาดเนี่ยเราต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นในยุคนั้นๆนะฮะเอ่อว่ายุคนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับคือยุคนั้นๆมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือมีบริบทใหม่หรือมี แนวคิดบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับทำให้วิถีการตลาดเปลี่ยนไปนะครับวิธีการตลาดเปลี่ยนไปนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ก็คล้ายๆกับของ Kotler แหละนะฮะอ่ะแต่ว่าเราจะมาเรียนรู้กันในบริบทของหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยของการตลาดเนี่ยนะครับเราเรียกว่า product era นะครับก็คือยุคสมัยของการที่ ตอนนั้นธุรกิจเนี่ยมันโฟกัสกับการพัฒนาสินค้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสินค้าให้ดีและ go to market ให้ได้นะครับคือเอาออกออกสู่ตลาดให้ได้ซึ่งการออกสู่ตลาดคืออะไรเราหา distribution นะครับเราจะมีจุดจำหน่ายนะครับเราจะต้องมีวิธีการโปรโมทนะฮะก็มีไอ้โปรโมชั่นไป ไอ้ โฟร์ พี มันเกิดตรงนี้นะครับ <laughs> มันคือเรื่องของการเนี่ยถ้าสินค้าจะออกตลาดได้เนี่ยนะครับมันจะต้องแบบปึ้ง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 อะไรเงี้ยนะครับนะฮะแล้วมันก็จะต้องแบบว่า แข่งกันที่เรื่องของตัวไอ้ product feature ต่างๆใช่ไหมครับอืม เพราะฉะนั้นยุคสมัยเนี่ยนะครับเป็นยุคที่เราจะพยายามโฟกัสกันเรื่องของ Product มาก พยายามแข่งกันเรื่อง feature benefit ต่างๆไป หาวิธีโปรโมททำให้โฆษณาทำให้คนรู้จักให้ได้ว่ามันมีสินค้านี้อยู่นะครับยุคนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็น่าจะเป็นยุคแบบคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ยังเด็กด้วยนะครับยุคนั้นก็จะเป็นการว่ากันด้วยแบบว่านำเสนอสินค้านะครับแล้วก็พยายามขายฟีเจอร์ต่างๆไป ถ้าใครนึกไม่ออกไปยังไงไปดูโฆษณาเก่าๆนะฮะไอ้พวกโฆษณาประเภทแบบทีวียังขาวดำอะไรอย่างนั้นนะครับคุณคุณจะพอนึกออกนะครับว่าแบบว่าแบบ ขอแนะนำ เครื่องปิ้งขนมปังอันใหม่ดีกว่าเดิมไม่ไหม้อะไรประมาณนี้นะฮะมันมันจะพูดประมาณนี้นะครับคือคือมันก็จะเป็นเป็น pattern ของการขายฟีเจอร์ล้วนๆนะครับโอเค แต่ทีนี้มันถัดมาจุดเปลี่ยนสำคัญมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างนี้ฮะ คือยุคสมัยที่นักการตลาดเริ่มเรียนรู้ว่า พอสุดท้ายมันแข่งกันด้วยฟีเจอร์กันเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็หาของขายอื่นใช่ไหมนะฮะคือคือนักการตลาดก็เริ่มคิดว่าทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมาซื้อเราโดยที่มันไม่ใช่แค่เรื่องฟีเจอร์เฉยๆแล้วมันก็เริ่มมองหาสิ่งที่ชื่อว่า emotion นะครับก็คือการทำให้ product มันดูเซ็กซี่ทำให้ product เนี่ยมันดูน่าหลงใหลนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นที่มาของเรื่องการออกแบบ packaging อ่าออกการออกแบบแบรนด์นะครับการสร้างสิ่งที่ชื่อว่าอ่าแบรนด์อ่าไอ้พวกแบบ brand identity ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับพยายามสร้างให้แบบแบรนด์มันดูน่าสนใจอะไรมันมากขึ้นคุณจะพบว่าช่วงสมัยนี้นะครับเป็นยุคสมัยที่ ธุรกิจเนี่ยจะโฟกัสมากกับเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจนะครับโค้กจะเริ่มมีการทำตัวเองให้แตกต่างจากเป๊ปซี่ชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับก็คือว่าฉันขายน้ำดำเหมือนกันนะแต่ว่าฉันเป็นจุดๆๆอะไรเงี้ยนะครับเป๊ปซี่บอกเป๊ปซี่บอกเป๊ปซี่เป็น new generation ใช่ไหมนะครับโค้กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง it taste อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับอืม เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นยุคสมัยที่ เอเจนซี่โฆษณาทำงานหนักมากนะครับแล้วสนุกมากทีเดียวเป็นยุคที่ผมเชื่อว่านักการตลาดเนี่ยนะครับจะโตขึ้นมาพร้อมกับเฮ้ยเนี่ยทำยังไงให้แบรนด์มันน่าสนใจเราจะต้องทำแบรนด์ให้มันดีนะครับแล้วก็ไอตัว concept branding เนี่ยมันก็ส่งต่อมาถึงทุกวันนี้แหละนะครับมันคือยุคสมัยที่เรียกว่า emotional era ครับคือคนนักการตลาดเริ่มเรียนรู้แล้วว่าคนเนี่ยนะครับมันจะต้องมีส่วนผสมอื่นๆเข้ามาทำให้ธุรกิจเนี่ยมันขับเคลื่อนได้มากขึ้นก็คือเรื่องของ ความรู้สึกซึ่งความรู้สึกมันเกิดขึ้นจากแบรนด์นะครับแล้วก็ เป็นที่มาของทฤษฎีแบรนด์มากมายนั่นเอง จุดเปลี่ยนที่สามนะครับเข้าสู่ era สามครับคือเขาเรียกว่า Internet Era นะครับก็คือยุคสมัยว่าด้วยเรื่องที่เราเริ่มมีเทคโนโลยี การเก็บข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลการประมวลผลการเชื่อมต่อต่างๆอินเทอร์เน็ตนะฮะคือเวลาพูด Internet Era เนี่ยอย่าเพิ่งไปมองแค่มันเกิดไอสิ่งที่ชื่อว่า World Wide Web นะครับผมผมว่ามันมันไปไกลมันถอยไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าในความหมายของเขาเนี่ยมันคือยุคที่เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมันเริ่มเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตและการทำงานเช่นการเก็บข้อมูลการประมวลผลมันจะเป็นยุคที่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปนานๆเนี่ยคุณจะเริ่มมีการใช้ไฟล์ไฟล์ข้อมูลนะครับยุคสมัยก็เป็นอะไรอ่าโลตัสหนึ่งสองสามอะไรประมาณนี้นะครับหรืออ่า ดีเบสอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นยุคแบบโบราณโบราณเลยนะครับเออหลายคนบอกมันคือโปรแกรมอะไรนะครับเป็นโปรแกรม spreadsheet ก่อนที่มันเป็น Excel นะฮะ <laughs> อย่างนั้นนะครับคือ คือยุคที่ธุรกิจเริ่มมีการประมวลผลข้อมูล การมีการมีข้อมูลเยอะเนี่ยนะครับมันทำให้ธุรกิจสามารถคำนวณได้เร็วขึ้น และเมื่อคำนวณเร็วขึ้นทำให้นักการตลาดและผู้บริหารเริ่มมองหาสมการ สมการที่ชื่อว่าการ optimize ธุรกิจการ optimize การตลาดการสร้างไอ้สิ่งที่เรียกว่าเฮ้ยเนี่ยนะครับเราจะต้องวิ่งมาหาจุดตรงนี้นะครับเราเริ่มพอดกราฟใช่ไหมเริ่มพอดกราฟมาไอ้จุดเนี้ยนะครับมันคือจุด economy of scale อะไรประมาณเนี้ยนะครับมันจะเริ่มมีมีศัพท์พวกนี้ขึ้นมานะครับ คือพอเรามีทฤษฎีไอ้พวกแบบไอ้ใช้ว่าอะไร ไอ้หลัก Data มากขึ้นเนี่ย Data Driven Marketing จริงๆเกิดขึ้นในยุคนี้นะฮะคือในหนังสือเล่มนี้เขาบอกงี้นะครับคือเพราะว่า Data Driven มันเกิดได้ตอนที่คุณมี Data ในมือไงนะฮะแล้วพอเราเริ่มมี Data ในมือเนื่องจากการเก็บข้อมูลมันได้เยอะขึ้นเราก็เริ่มที่จะประมวลผลได้และอินเทอร์เน็ตก็ทำให้เกิดการส่งและแลกเปลี่ยนข้อมูลได้มากขึ้นนะครับ digital marketing เริ่มเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้นะครับแต่เป็นยุคสมัยที่ต้องบอกว่ายังแบเบาะอยู่นะครับก็คือดิจิตอลยังแบบมันยังผ่านหน้าจอคอมกันอยู่เลยนะครับยังไม่ได้แบบว่าไปสู่ไอ้ สามจี อะไรเลยนะครับก็ยังเป็นแบบอินเทอร์เน็ตแอร์ อี แอร์กันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นยุคที่ยังต้มเตี้ยมอยู่ในแง่ของอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าในแง่ของ Data คอมพิวเตอร์มันเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็นักการตลาดเองก็จะเริ่มมองหา เรียกว่ามันจะเริ่มมีการพลอตกราฟนะฮะผมสำหรับผมผมก็เจอคือมันจะเริ่มมีการพลอตกราฟการ present โดยที่ปรึกษาต่างๆในแง่ของเปลี่ยนเป็น Marketing Science แล้วนะฮะ Marketing มันจะเริ่มแบบมีมีทฤษฎีมี เค พี ไอ มีสูตรอะไรต่างๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะ Analytics เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็พอมีสิ่งที่ชื่อว่า Excel นะครับ Excel ก็จะยิ่งคำนวณได้เยอะอีกนะครับคำนวณตัวเลขรุ่นคำนวณ Profit คำนวณอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคที่สามนะครับ ทีนี้ยุคที่สามเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปนิดหนึ่งว่ามันเป็นยุคที่เริ่มมีสิ่งที่ชื่อว่า Digital Marketing นะฮะยุคที่สี่คือภาคต่อครับมันคือยุค Always On นะครับก็คือว่าการเกิดของโทรศัพท์มือถือนะครับสมาร์ทโฟนนะครับและการเกิดของสิ่งที่ชื่อว่า สามจี สี่จี โซเชียลมีเดียทำให้นะครับ ผู้บริโภคสามารถ connect กันได้ตลอดเวลานะ connect กันได้ตลอด connect กับแบรนด์ได้ตลอดเวลา connect กันเองได้ตลอดเวลานะครับซึ่งการ connect ตลอดเวลานี่แหละทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า always on นะครับและการตลาดก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มที่เพื่อที่จะสามารถ connect กับคนได้ตลอดเวลานะครับและในระบบที่เรียกว่า individual ด้วยก็คือ people based marketing หรือถ้าเกิดเราเรียกภาษาที่แบบหลายคนอาจจะรู้จักก็คือคำว่า personalize นะครับก็คือการ connect กับหลายคนนั่นแหละนะฮะคราวนี้มันจะเป็น segment of one นะครับมันจะไม่ใช่ segment เอ่อ segment แบบสมัยก่อนอีกแล้ว จุดนี้มันคือจุดที่มันเริ่มเปลี่ยนไปของการตลาดก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาทำการตลาดเราจะใช้ segment เป็นพวก demographic อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้คือยุคสมัยเนี้ยมันจะเป็น segment of one มันคือพยายามมองลูกค้าให้กลายเป็นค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 นมากขึ้นได้ด้วยนะครับและนั่นเป็นที่มาว่ายุคนี้เราจะเริ่มพูดถึงคอนเซปต์ที่ชื่อว่า persona นะครับเราจะเริ่มพูดถึงเรื่องของการเก็บ psychographic demographic interest เราการทำ data ให้มันเข้มขึ้นหนักขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือยุคสมัยที่สี่นะครับ และยุคที่ห้าคืออะไรนะครับคือสำหรับผมตอนนี้เราอยู่ยุคที่สี่และตอนนี้เราอยู่ยุคที่สี่นะครับแต่ยุคที่ห้านะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นการบอกว่าหลังจากที่การตลาดมันขับเคลื่อนมาขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าเรามีทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็เหมือนที่คอตเลอร์ก็มีทฤษฎีของเขานะฮะพอทฤษฎีแบบนี้นะครับมันจะเข้ามาปะทะกับเทคโนโลยียุคใหม่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเช่น ห้าจี นะครับ ห้าจี เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มใช้แล้วนะครับประเทศไทยก็มี ห้าจี ใช้เยอะนะครับ เรามี เอ ไอ นะครับเรามี บล็อกเชน นะครับเรามี Virtual Reality เรามีเรื่องของ หุ่นยนต์นะครับเรามีเรื่องของ เอ อาร์ ต่างๆไปนะครับคือเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนและมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ เช่น รถขับเองโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะครับระบบซื้อของแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะเราเริ่มคุยกับคอมพิวเตอร์เองได้โดยที่ไม่ต้องไป คุยกับคนอะไรเงี้ยนะฮะคือมันจะมีความเป็น automatic มากขึ้นนะครับและควอนตัมตรงนี้นี่แหละนะฮะมันก็จะเป็นที่มาของหนังสือว่า ไอตัวโครงสร้างพื้นฐานของการตลาดที่เราเคยรู้จักกันมาเนี่ยหลายทฤษฎี มันไม่ได้อยู่บนรากของบริบทในยุคนี้นะฮะและนั่นทำให้ทฤษฎีพวกนี้มันอาจจะไม่สามารถ apply หรือทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างนั่นเองนะครับอืม ซึ่งจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมคงหยิบมาเล่าต่อใน episode อื่นๆไปแล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมพยายามโฟกัสในในในคลิปนี้นะครับพยายามโฟกัสเรื่องของการเล่าที่มาที่ไปของการตลาดซึ่งผมว่ามันเป็น storytelling ที่ดีนะของหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือ Quantum Marketing นี่แหละเพราะผมว่าเขาพยายามที่จะรวบรวมแล้วก็ทำให้เราเข้าใจว่าที่มาที่ไปของการตลาดที่เราอยู่กันทุกวันนี้มันเป็นอย่างไรนะครับและเราจะได้ไม่ใช่ท่องหนังสืออย่างเดียวหรือท่องทฤษฎีอย่างเดียวนะครับเราจะได้ เห็นอดีตเรียนรู้มันนะครับแล้วเราจะมองหาอนาคตได้นั่นเองนะฮะ อย่างไรก็ตามผมบอกก่อนไอ้ผมอ่านหนังสือมาเยอะเนี่ยนะครับไอ้พวกทฤษฎีว่าด้วย ยุคสมัยการตลาดเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะคือบางบางเล่มมันจะพูดอีกแบบหนึ่งบางเล่มจะบอกว่ามันเริ่มจาก product ก่อนนะแล้วมันก็มาเรื่องของแบรนด์แล้วมันก็มาเรื่องของ ซี เอส อาร์ แล้วมันก็คือมันแล้วแต่แล้วแต่คนนะคือจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญ เล่าเรื่องนี้กลับไปนะฮะเพื่อให้คุณเรียนรู้เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า องค์ความรู้ที่เราท่องกันอยู่ มายังไง และเราจะได้ เข้าใจเวลาใช้งาน ผมว่านี่สำคัญ เราจะได้เข้าใจว่าไอ้ที่เราท่องท่องกันอยู่เนี่ยหรือใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันมาอย่างไง นะฮะมันมาอย่างไงและเข้าใจมันถ่องแท้นะครับเพราะในอนาคตไอ้สิ่งที่มันมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไปด้วยนะครับมันอาจจะต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็จะได้ เรียนรู้ไปเองเพราะในหนังสือ Quantum Marketing เนี่ยเขาพูดประเด็นหนึ่งน่าน่าคิดนะเขาบอกว่า ในอนาคตอันใกล้นะครับคุณจะพบว่า traditional marketer นะครับที่โตมากับการตลาดแบบสมัยก่อนเนี่ยจะมีปัญหามากในการที่จะ apply ชีวิตการตลาดแบบไป ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมรออ่า episode หน้าจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมอืม เอาละฮะนะครับยาวนิดนึงนะครับแต่นี่คือ nuttaputch dot com นะครับคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดนะครับติดตามกันได้นะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามกัน episode หน้านะครับว่าผมจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ